เปิดภาพสาวร้านทองตกเป็นข่าวว่าวิวาห์กับบ๊วยเชษฐวุฒิค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวสำหรับเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นภาพของสาวร้านทองค่ะ ที่ตกเป็นข่าวว่าวิวาห์กับบ๊วย หากย้อนกลับไปทางด้านของโมณภัสนันท์สาวไฮโซที่ตกเป็นข่าวกับบ๊วยยังคงคลุมเครือกันอยู่ค่ะสำหรับความสัมพันธ์คู่สามีภรรยาอย่างคุณบ๊วยและคุณตุ๊กนั้นนะคะ ก็กลายเป็นอดีตค่ะจบที่การทำทำหน้าที่ความเป็นพ่อและเป็นแม่ให้กับลูก ช่วงที่มีกระแสข่าวแพร่สะพัดว่าทั้งคู่เตรียมจะไปจดทะเบียนหย่ากันในช่วงนั้นหลายคนเองก็มองว่าสาเหตุของรักร้าวมีไฮโซสาวที่ชื่อว่าโมณภัสนันท์ทายาทร้านทองเข้ามาเป็นมือที่สาม ระหว่างความรักของทั้งคู่แน่นอนแล้วค่ะว่าหนุ่มบ๊วยก็ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตรงนี้หลายคนเองก็คงอยากจะรู้จักไฮโซโม เอาเป็นว่าเขาเป็นใครทายาทเขา ซึ่งต้องบอกเลยว่าโมเองก็ถูกพาดพิงว่าเป็นมือที่สามในการที่เป็นข่าวขาเตียงหักระหว่างบ๊วยและตุ๊ก เธอเป็นบุตรสาวคนเล็กของเจ้าสัวร้านทอง และเธอก็คือน้องสาวของหนุ่มเฟียสสามีของดาราสาวโอภัคจิรา โดยคุณตุ๊กก็ยืนยันไม่ได้อยากปัดไม่ได้อยากหย่าปัดไม่รู้ข่าวบ๊วยเตรียมแต่ง โดยโมบอกอีกฝ่ายมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่ไม่ได้ยืนยันกับการยุติความสัมพันธ์ โดยครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่สาม ตุ๊กก็บอกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ ล่าสุดโมถึงกับทนไม่ไหว มีข่าวออกมาว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ท้องสองเดือน และเตรียมสมรสกับบ๊วย โมออกมาตอบด้วยว่าหรอ นี่จะแต่งงานแล้วหรอ วันไหนช่วยบอกด้วยนะ เดี๋ยวเตรียมชุดไม่ทัน และยังไม่ได้แต่งเลย ท้องไปสองเดือนแล้วหรอ อืม จะแต่งงานแล้ว ท้องบ้าง มือที่สามบ้าง สุดยอดวงการบันเทิงไทย ก่อนที่โมจะหันไปควงไฮโซอย่างแพทประกาศิตพรประภา ไปงานแต่งของผู้จัดละครชื่อดัง ในวันนั้นเองโมก็พยายามจับมือคล้องแขน โอบเอวใกล้ชิดกับแพทอย่างออกหน้าออกตาพร้อมๆกับที่บ๊วยเอง ก็โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเหงา จนเป็นเหตุให้คนไปตีความกันว่าโมได้ปันใจจากบ๊วยไปซบไฮโซแพทแล้วนั่นเองค่ะ